สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่องวัยรุ่นสร้างทางนะครับ วันนี้เรามาดูภายในกันครับ กับเจ้า Cat หนึ่งร้อยสี่สิบ จี ครับวันนี้ มาดูปุ่ม control ครับ โอ้โห ดูครับ อันนี้ก็จะเป็นยกลงใบมีดใบมีดลงใบมีด แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว ripper ripper หน้า นี่ก็จะเป็นตัวสไลด์ใบมีดซ้ายขวาครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหมุนใบมีด ตัวนี้ก็จะเป็นยกขึ้นลงใบมีดข้างขวาครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวหัก L ซ้ายขวา อันนี้ก็จะเป็นตัวยกใบมีด จะตั้งใบมีดตัวนี้ตัวปลดล็อกก็ใบมีดเก้าสิบองศา ตัวนี้ก็จะเป็นลมลมล้อหน้า เกียร์ก็เป็นหก หกเกียร์เดินหน้าหกเกียร์ถอยหลังครับ ตัวนี้ก็จะเป็นล้มคว่ำใบมีดก็จะเป็นเช็คไฟก็จะเป็นกิบล็อกล็อกล้อครับตัวนี้ก็จะเป็นแอร์